ครับ ก็มาดูครับ สวนตาเพลินนะครับ สวัสดีครับ มีสามตะพัก สี่ตะพักนะครับ
กระโดดดิปะ
ฮะ
กระโดดดิ
ฮะ เป็นรูปอะไรเนี่ย รูปเหมือนรูปหัวใจเนาะ ข้างล่างอะ มีน้ำครับ เจอดินด่านนะครับ 7 เมตร 7 เมตร นี่รถกำลังขุดคลองไส้ไก่ 3 ไร่ครับ 3 ไร่ ขุด 3 ไร่ นี่คลองไส้ไก่ กระแวะกระเวาะ ตกนะ อันนี้คือโคกนา โคกหนองนาโมเดล สระแรก บ่อที่ 1 มีน้ำครับ ใสปิ๊งครับ เอาพุกลงไปกินดูสิ นะลูก ไหม
ขึ้นไม่ได้
นี่ขึ้นได้ รถแมคโครอยู่เหรอ
มองไม่เห็นอะ
สวยงาม สวยงาม
ดู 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 มาดู มาดู
อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง